อ้าวโอเค จบไปแล้วนะเศษส่วนพหุนามนะคะอันนี้มาพื้นฐานนะ เออ พื้นฐานนะคะอาทิตย์ที่แล้วเพิ่มเติมเศษส่วนพหุนาม บวกลบคูณหารเศษส่วนพหุนาม แล้วก็สมการเศษส่วนพหุนามนะอ่าโอเค วันนี้พื้นฐานครูจะสอน เรื่องแรกมันมีสองเรื่องในข้อสอบนะ ตรีโกณยังไม่สอนเออเดี๋ยวก่อนตรีโกณมิตินะคะ เดี๋ยวไซน์คอสแทนเดี๋ยวสัปดาห์หน้า วันนี้ขอเป็น วันนี้ขอเป็นพื้นที่ ผิว กับปริมาตรจริงๆก็เหมือนเรียนแล้วปะ แต่มันเป็นรูปทรงอื่นเนาะวันนี้เราเรียนนี่ค่ะ กรวยกับ พีระมิดเอออาจจะเบี้ยวๆนิดนึงตื้อตื้อตื้อเบี้ยวอีก <laughs> เป็นเป็นเป็นพีระมิดไหมเนี่ย <laughs> ไม่สวยเลย ดูไม่เป็นพีระมิดเอาใหม่เอาใหม่ พีระมิดนะคะพีระมิดชึบชึบชึบ อืมจุดศูนย์กลาง สูงตรงขึ้นไปแล้วก็มีสูงเอียงนะเพราะว่าก็ไม่ได้เรื่องอยู่แล้วครูเอ ประมาณนี้นะคะ เราเรียนสองรูป เรียนสองรูป เรียนสองรูป เรียนสองรูปทรงนะคะ <laughs> อ้าวโอเค เดี๋ยวเราจะเชิญแขกพิเศษมาช่วยครูสอนเออเดี๋ยวตอนนี้หนุ่มๆด้านหลังกำลังเตรียมพร้อมที่จะมาบรรยายกับครูอ้าวใครจะมาเพาะบรรยายดี เออเดี๋ยวจะให้มาทำสักสองข้อเออให้หนุ่มๆมาทำสองข้อน่าจะเป็นซูกัสคนแรกเพราะซูกัสบอกว่าผมอยากทำครับทดเออนำเสนอกับหน้าตาหล่อๆของผม <laughs> อ้าวเรียนเรียนหน่อยเงียบๆหน่อยเฮ้ยกลุ่มนั้นเดี๋ยวโดนทลายแน่เดี๋ยวจะ missile ตุ้มลงไป นี่นี่ครูมีขีปนาวุธนะครูจะทุ่มลงไปเลยตรงนั้น อ้าวโอเค เพราะฉะนั้นนะคะสองรูปทรงสอบแค่สองรูปทรงคือกรวยกับพีระมิดนะคะ แต่ว่าแต่ละรูปทรงก็จะอะไรนะ แต่ว่าแต่ละรูปทรงก็จะสอบสอง option ก็คือทั้งผิวและปริมาตร ไม่รู้ว่าตอนมสองเรียนยังเหมือนเรียนแล้ว แต่เป็นเรื่องอื่น เป็นทรงกระบอกใช่ไหมเป็นปริซึมใช่ไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตรีโกณยังไม่สอนเดี๋ยว next week สัปดาห์หน้า อันนี้เราจะมาเรียน เรื่องนี้ก่อนนะคะ ทีนี้คำถามคือ เอ้ย หลายคนที่ครูสอนสอนมา ผิวกับปริมาตรเนี่ย มัน มันมีสูตรบางทีหนูก็จำสูตรไม่ได้ต่างกันตรงไหนอ่ะมาดูปริมาตร จริงๆแล้วปริมาตรมันก็คือความจุ นะคะ มันเป็นความจุ ความจุ แล้วก็หน่วยเนี่ยจะเป็นกำลังสามนะคะ อ่ามาดูหน่วยทำความรู้จักเล่นๆก่อน หน่วยเนี่ยจะเป็นกำลังสามนะคะ เป็นเอ่อเป็นกำลังสามหน่วยเช่น เคยได้ยินไหมรอบสมเออรอบมลูกบาศก์เมตรลูกบาศก์เซนรอบนิ้วจะรอบอะไรก็ช่างมันนะคะมันคือลูกบาศก์เพราะมันมีสามมิติจากไอ้พวกลูกบาศก์ทั้งหลายลูกบาศก์ทั้งหลายเนี่ยคือสามมิติ นะคะสามมิติมันจะคิดที่อะไร เออกว้างอาจจะเป็นกว้างคูณยาวคูณลึกคูณสูงอะไรก็ว่าไปมันจะมีสามสามอันนะคะนะหรือใครเคยเห็นเป็นซมกำลังสาม เออ ซี เอ็ม กำลังสามพวกกำลังสามทั้งหลายให้รู้เอาไว้นะคะว่าคือหน่วยของลูกบาศก์นะคะนะ เออยกตัวอย่างง่ายๆขวดน้ำเออขวดน้ำสปหกบาทเนี่ยไปซื้อมาข้างๆก็จะเขียนปริมาตรสุทธิหกร้อย เอ่อมิลลิลิตรอะไรก็ว่าไปนะคะมันก็คือรบสมแล้วมาเนี่ยค่ะนี่คือความจุนะคะอ่ะสำหรับพื้นที่ผิวคำว่าพื้นที่ก็มีแค่ เออพื้นที่มันก็มีแค่ละหน่วยมัน หน่วยมันก็เช่นตรเออหน่วยมันนะคะตรสม ตรม ตารางเมตรตารางหน่วยอะไรก็ว่าไปตารางเซนตารางนิ้วอันนี้คือตารางตารางนะคะเป็นสองมิติจ้ะสองมิติ นึกถึงกระดาษหนึ่งแผ่นกระดาษหนึ่งแผ่นก็จะมีอะไร กระดาษหนึ่งแผ่นก็จะมีกว้างมีกว้างมียาวแค่นั้นก็มีแค่สองมิตินะคะเพราะฉะนั้น เออสำหรับพื้นที่ทั้งหลายพื้นที่ทั้งหลายทั้งแหล่ที่เราเรียนเรียนพื้นที่ค่ะว่าพื้นที่ก็จะมีแค่สองมิติหน่วยจะเป็นตารางตารางตารางนะคะเออถ้าความจุ จะเป็นลูกบาศก์อะไรก็ว่าไปอาจจะเป็นซซมกำลังสองใครเคยเห็นโจทย์ย่อๆซมกำลังสองไปสอบมหิดลวิทย์ ซี เอ็ม กำลังสองไอกำลังสองพวกนี้เป็นตารางนะคะเป็นตาราง อ่ะแล้วถามถ้าหนูไม่มีตารางหนูไม่ใช่ตรอหนูไม่ใช่รบอก็เป็นความยาวธรรมดา นะหนึ่งมิติหนึ่งมิติก็พวกความยาวธรรมดาเช่นเส้นนี้ยาวกี่เซนเออก็เอาไม้บรรทัดมาวัดอ่ะห้า สองจุดห้าเซนติเมตรอะไรเงี้ยสมก็กำลังหนึ่งไม่มีอะไรมากนั่นคือความยาวนะหนึ่งมิติความยาวนะคะสองมิติเป็นตารางสามมิติเป็นความจุแค่นี้อันนี้คือ แนะนำให้เรียกน้ำย่อยออเดอร์ก่อนที่จะไปกินโต๊ะจีน เรียกน้ำย่อยก่อนนะคะประมาณนี้อันนี้ไม่มีอะไรมากเพราะฉะนั้นพูดถึงพื้นที่ผิววัดสัมผัสตรงไหนได้วัดพื้นที่ผิวปริมาตรนี่เป็นความจุอ่ะ โอเค อ่าเดี๋ยวจะเชิญ พี่กะทิมาช่วยครูบรรยายพิเศษพี่กะทิบอกมาเรียกอะไรผมครับ ยังไม่เลิกขอไปดูสักหน่อยเถอะ ทำอะไรกันวะ ฮะ ทำอะไรกัน ใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์หรือเปล่าเนี่ยฮะ แม่เอ้ย แม่เอ้ยเนี่ยบ่นคนหนึ่งประจำหนูว่าอย่าอย่าอย่ามาโอเคอะโอเค เงยหน้ามามองหน่อยแล้วกันนะคะเป็นห้องที่มีสีสันมากค่ะมีความหลากหลายทางวิชา โอเคเพราะฉะนั้น นะคะแนะนำพื้นที่ผิวกับปริมาตรต่อมาเราไปดู สูตรกันก่อนดีกว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่านี่ทำคลิปไว้นะคะเดี๋ยวยังไงแชร์ให้ ไปด้วยก็จะนึกออกนะคะอ่ะทีนี้ลืมยังไม่รู้ สองเรียนปริมาตรยังถามหน่อยอยากรู้ ปริมาตรเรียนยัง เหมือนจะเรียนแล้วแต่เป็นทรงกระบอกนะคะเออแต่ไม่รู้นะครูแนะนำให้แล้วกันทบทวนให้จริงๆแล้วปริมาตรความจุเนี่ยนักเรียน ครูอ่ะไม่ค่อยมีสูตรเยอะพวกบางทีที่สอนพิเศษมาจะมีสูตรเยอะใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับครูเองอ่ะครูจำแค่สองส่วนนะสองสูตร ซึ่งวันนี้เราใช้แค่สูตรสองเออทำไมเป็นสูตรสองฟังนะคะปริมาตรความจุของพวกที่มีสองหน้าตัดเออ ปริมาตร ของรูปทรง ที่มีสองหน้าตัดเอออะไรคือสองหน้าตัด เช่น ทรงกระบอกเออเห็นไหมสองหน้าตัด บนกับล่างเป็นวงกลมนะคะหน้าตัดเป็นวงกลมหรือพวกปริซึมรู้จักปริซึมไหมกล่องยาสีฟันช็อกโกแลตท็อปบอลโลนทั้งหลายอะไรก็ว่าไปพวกนั้นนะคะมีสองหน้าตัดตือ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 สองหน้าตัดบนกับล่างไอ้พวกนี้สองหน้าตัดปริมาตรของมันจะเท่ากับจะเท่ากับพื้นที่ฐานหรือพื้นที่หน้าตัดคูณกับความสูงของมันนะคะของมันนะอ่ะแต่ที่ครูบอกว่าของเราวันนี้เราเรียนแค่ตัวนี้คือของเราเป็นปริมาตรของ รูป ทรงที่มี หนึ่งหน้าตัดนะคะอาจจะเป็นหนึ่งฐานหนึ่งหน้าตัดอะไรก็ว่าไป บวกกับอีกหนึ่งยอดเขาเรียกแหลมๆใช่ไหมคะแหลมๆของเราเนี่ยหนึ่งยอด มันจะต่างกันนะมันจะต่างกันนะคะอ่านิดนึง หนึ่งยอด นะคะอันนั้นมีสองหน้าตัดนะสองรูปนี้ทรงกระบอกกับอะไรนะปริซึมอันนี้เป็นหน้าหนึ่งหน้าตัดหรือหนึ่งฐานกับหนึ่งยอดอ่ะนิดนึงก็โน้ตโน้ตไปเรื่อยๆนะคะอาจจะเป็นฐานก็ได้อาจจะเป็นฐานก็ได้คำว่าหน้าตัดเนี่ยกับหนึ่งยอดแหลมๆเออภาษาเราก็โน้ตเนี่ยแหลมๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแหลมๆพวกเนี้ยนะคะไม่เอาไว้ว่าตัวนี้ฟืดฟืดนี่เห็นไหมฟืดนี่กรวยวาดก็ไม่สวยนี่คือแหลมๆนี่คือยอดของมัน นี่คือยอดของมันนะจ๊ะหรือแม้แต่แม้แต่อะไร เออ พีระมิดเออจะฐานอะไรก็ว่าไปฐานห้าเหลี่ยมฐานสามเหลี่ยมฐานสี่เหลี่ยม <laughs> สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเริ่มเพี้ยนแล้ว สอนมากไปเริ่มเพี้ยนเออโอ้เบี้ยวเลยค่ะแม่คุณอ่ะโอเคนี่คือหนึ่งยอดนะจ๊ะหนึ่งยอดแหลมๆตรงนี้นะคะวาดก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่เลย นะโอเค เอออาจจะเปลี่ยนสีนิดนึงอ่าไปดูนี้ด้วย นี่ค่ะขอเปลี่ยนสีนะอาจจะเป็นสีเขียวแล้วกันมันจะมีนักเรียนเดี๋ยวจะได้รู้จักทำความรู้จักสูงตรงสูงเอียงอาจจะเรียนมาแล้วไม่รู้นะอ่ะโอเค จืดจืดอ่ะประมาณนี้แหลมๆนะคะแหลมๆก็คือยอดนะคะแล้วก็หน้าตัดหรือฐานก็คือก็คือบริเวณ เนี่ยบริเวณที่พื้นนะคะอาจจะครูระบายสีสีเหลืองก็ได้เนี่ยนะคะพวกนี้เป็นฐานฐานเป็นสี่เหลี่ยมนี่ฐานเป็นวงกลมเออมันเป็นความแตกต่างกันของ ของแต่ละรูปทรงนะคะอย่างเนี้ยทรงกระบอกก็ฐานเป็นวงกลมใช่ไหมหน้าตัดเป็นวงกลมสองอันรูปเท่ากันทุกประการทับกันสนิท อันนี้ปริซึมก็เป็นสี่เหลี่ยมรูปเหลี่ยมจะห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมกี่เหลี่ยมก็ได้อ่ะโอเคยังไม่ได้บอกสูตรเลยสูตรคือสูตรคือนะคะสูตรคือ ที่ก็เขียนเยอะเกินไปแล้วไม่พอจะเขียนแล้วเท่ากับ เท่ากับนะคะ ขอขอขอลบแหลมๆนี้ออกปึ๊บปึ๊บเออนะคะเท่ากับไม่ค่อยจำสูตรอะไรเยอะบอกแล้ว memory ครูน้อยครูก็ใช้แบบเดิมพื้นที่ฐานอ่าฐานเหมือนฐานเหมือนเดิมเนี่ยค่ะฐานนะคูณสูงอ้าวทำไมสูตรเดียวกันเลยครูเอสูตรหนึ่งกับสูตรสองทำไมสูตรเดียวกันไม่สูตรเดียวกันไม่เหมือนกันต่างกันนิดนึงก็คือถ้าเป็นพวกแหลมๆจะเติมเศษหนึ่งส่วนสามนะคะจะเติมหนึ่งส่วนสามแต่ว่าครูจำว่าอ๋อมันก็คือพื้นที่ฐานคูณสูงเหมือนกัน มันคือพื้นที่ฐานคูณสูงพื้นที่ฐานคูณสูงสำหรับสูตรปริมาตรเออสำหรับสูตรความจุทั้งหลายคือพื้นที่ฐานคูณ ความสูงแต่ถ้าเป็นยอดแหลมๆถ้ามีแหลมๆปุ๊บจะเติมหนึ่งส่วนสามไปมันน้อยมันเป็นแค่หนึ่งส่วนในสามส่วนของอันใหญ่ๆอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะอ่ะอันนั้นแหละ เพราะฉะนั้นม สามเราใช้สูตรสองอย่างเดียวเพราะเราเรียนแค่รูปแหลมๆเนาะนะคะไอ้สูตรนี้ก็อยู่มสองมั้งจำไม่ได้เรียนมาถามจริงมสองเรียนยัง เออจบอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือผ่านไปแล้วจำไม่ได้ ไม่เป็นไรมาทบทวนตอนนี้โอเค นะคะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงความจุถึงปริมาตรเราเติมหนึ่งส่วนสามให้กับรูปของเรานะคะแล้วก็ไปดูว่าพื้นที่ฐานเราเป็นอะไรถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างเงี้ยฐานเราก็เป็นวงกลมเออพายอาร์กำลังสองถ้าเป็นนี้ก็เป็นเหลี่ยมไปดูว่าสูตรเหลี่ยมเนี่ยสูตรอะไรนะคะ อ่ะนิดนึงสูงอ่ะโอเคนักเรียนจ๋าสูงอันนี้คำว่าสูงนะคะขอโน้ตย่อสูงตัวนี้คือสูงสีเขียวนะคะสูงสีเขียวเห็นรูปสูงสีเขียวไหม สูงสีเขียวคือสูงตรงจากขอโน้ตสูง ตรงคำว่าสูงตรงคือความสูงที่ตั้งฉากกับ พื้นนะคะตั้งฉากกับพื้นสูงตรงคือสูงนี่เห็นไหมคะว่าไอ้เส้นเขียวๆของครูเนี่ยเส้นเขียวๆของครูนะคะมันตั้งฉากกับพื้นไอ้เส้นเขียวๆเนี่ยมันตั้งฉากกับพื้นนะคะอาจจะใช้ตัว H อะไรก็ว่าไปตัว H นะคะนี่คือตัว H นะคะตัว H ไม่อยากเขียนเลยนั่นแหละเอาตัว H เพราะฉะนั้นนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะอ่าประมาณนี้ อ่าถ้าดูรูปเราจะใช้ถ้ามีเลขอะไรมาให้เป็นเขียวๆตรงนี้เราก็จะใช้เลขนั้นในการคำนวณนะคะ โอเค ทำไมต้องบอกว่าทำไมต้องเน้น เขียวๆสูงเขียวๆสูง H เพราะว่าเดี๋ยวพอพื้นที่ผิวมันจะใช้สูงเป็นสูงอีกตัวหนึ่งสูงเอียงอ่ะโอเคไหนๆก็คิดพูดแล้วพูดเลยแล้วกันสูงเอียงหน้าตาแบบนี้จ้ะสูงเอียงขอเขียนเป็นสี สีอะไรดีล่ะสีสีส้มก็ได้อ่ะโอเค อันนั้นคือสูงตรงใช่ไหมคะตัว H สูงตรงจะตั้งฉากกับพื้นนะคะสูงเอียงจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือสูงเอียงเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยเนี่ยเส้นเนี่ยสมมติเส้นนี้ยาวแปดสมมตินะ สมมตินี้ยาวแปดแปดนี่คือสูงเอียงเออสมมติอันนี้สมมตินะคะ อันนี้คือสูงเอียง ก็มันเอียงเราก็เห็นอยู่แล้วมันเอียงนะคะ มันก็คือสูงเอียงนะคะ หรืออันเนี้ยนะคะ แนวแนวแนวเนี้ยฟืดเนี่ยคือสูงเอียง นะคะ สูงเอียงภาพอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เขียนอาจจะเบี้ยวๆนิดนึงนะคะ แต่ให้รู้ว่านี่คือสูงแบบเอียงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ในการคำนวณเออติ๊กตอกติ๊กตอกพื้นที่ผิวเออพื้นที่ผิวนะคะ ปริมาตรจะใช้สูงตรงคือตัวสีเขียวๆนะคะ เขียวๆตั้งฉากกับพื้นใช้คำนวณปริมาตร มันเป็นความสูงของรูปทรงนั้นเออมันเป็นความสูงรูปทรงนั้นนะคะ รูปทรงนั้นอาจจะมีมันจะเป็นเป็นแหลมๆก็จริงแต่ว่ามันเป็นความสูงของรูปทรงใช้ความสูงนี้ในการคำนวณความจุปริมาตรนะคะ สูงเอียงเอาไว้ที่หลังให้รู้จักเอาไว้เดี๋ยวจะคำนวณพื้นที่ผิวหาผิวสัมผัสเออสัมผัสตรงไหนได้อะไรเงี้ยนะคะอ่ะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือสูงตรงกับสูงเอียง ทำความรู้จักลักษณะรูปภาพก่อนอ่ะเดี๋ยวจะพาไป ดูสูตรพื้นที่ผิว หรือยังไม่ต้องดูสูตรพื้นที่ผิวไปทำโจทย์ก่อนไหมทำอะไรก่อนดี จะหาโจทย์ก่อนหาโจทย์ก่อนเมมเมมมาแล้วแหละอ่ะโอเคอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะแนะนำอีกนิดนึงในการต้องคำนวณ พื้นที่ผิวจะต้องรู้จักรายละเอียดของรูปให้ชัดเจนก่อนอ่ะเดี๋ยวไปดูโจทย์ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวครูเอาโจทย์มาแล้วอ่ะนิดนึงเพราะฉะนั้นจะขอลบหน้าจอนี้นะจ๊ะหน้าจอปริมาตรเนี่ยที่เป็นความจุที่เราจะเรียนข้อสองเราจะไม่เรียนข้อหนึ่งแล้วข้อหนึ่งมันอยู่มสองนะคะ เราจะเรียนข้อสอง